เจออาจารย์กำลังจะ ไหว้นะครับวันนี้วันพระด้วยนะครับ
พระแปดค่ำไหมวันนี้
ครับ
นึกว่าพระใหญ่
อาจารย์ก็จะมาไหว้ที่ต้นโพเงินล้าน
จุดให้อาจารย์ มีไฟแช็กไหมไฟแช็กมี
ครับ หลังจากที่อาจารย์วุ่นๆนะครับไม่สบายด้วยก็ไม่ได้มาก่อนหวยออก
มาเลยมา
ปกติอาจารย์จะมา เวลาหวยจะออกอาจารย์จะมาขอตรงนี้ด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่จะมาตรงนี้
เด็ก
ทีนี้ก็ วันหวยออกไม่ได้มาเพราะไม่สบาย แล้วก็คนเยอะทีนี้ก็ป่วยก่อนหวยจะออก
ครับ
แล้วก็ช่วงนี้รับแขกเยอะป่วยด้วยอาจารย์ก็ไม่มีเวลา แล้วก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเนาะ
ครับมาขอขมานะอาจารย์นะ
ก็มาขอก็มา
เอาพวงมาลัยเอาดอกไม้
ดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็ของเส้นมา ไหว้ต้นโพเนาะ
ครับ เห็นว่าอาจารย์จะขอ เลข ไม่ใช่เลขรัฐบาลเป็นเลขแนวทางเนาะ จะจุดธูปอาจารย์
จุดธูปเฉยๆ
ครับจุด
ก็เตรียมธูปมาด้วยวันนี้ก็มาขอ ท่านแต่หวยลาวเมื่อคืนนี้ก็ รู้สึกว่าจะแตกกันไป90นะอาจารย์ให้เด่น0 80 90เมื่อคืนลูกศิษย์หลายคนก็ได้ไป
เอ๊ะ เมื่อวาน
เรามาแก้หวยลาวแล้วเมื่อคืนแก้หวยลาวให้แล้ว แก้หวยลาวให้แล้วเมื่อคืน
เอ๊ะเมื่อวานผมถามไหม
ไม่ได้ถาม
เนาะ
เมื่อวานไม่ได้ถาม
ตอนไลฟ์สดอ่ะไม่ได้ถามหรอ
ไม่ได้ถาม
ลืมไปเลย
เนาะอาจารย์ก็จะมีการ ธูปเทียน แล้วก็จะจุดธูปเลยเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ครับ
ธูปที่อาจารย์นำมาก็จะเป็นธูปท้าวเวส ตัวนี้จะเป็นธูปหอมพิเศษ จะมีกลิ่นหอม ก็จะมีการจุดขอเนาะ
ครับ
เดี๋ยวหาอะไรตั้งก่อน
ไม่ได้เอาดินใส่มันเต็ม เป็นตอนเย็นไหมครับอาจารย์หรือว่าไง ให้ตอนเย็นตอนแรกไงบอก
ก็เป็นแนวทางรายวันก็ได้หรือว่าใครที่จะไปเสี่ยง รายวัน หรือไปเสี่ยงสปป.ลาววันจันทร์
ครับ
ก็ได้แล้วแต่เราเอาไปเสี่ยงกัน อาจารย์ให้เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางให้ก่อนเนาะ ต้น
เพราะว่าเป็นเลขธูปจุดแก้บนวันนั้น มาจุดประทัดเห็นแต่เลข5เห็นไหม
ครับ
5มาแรง5เด่นออก95วันนั้นเลขประทัดได้958
ก็คือเข้าเนาะที่นี่เนาะ
ใช่
958
มันยังเหลืออยู่ไหมไอ้ตัวผ้า น่าจะยังมีอยู่มั้งเนาะ
เป็นประทัด958นะเราไม่ได้ตามด้วย
มาเริ่ม
ลมเริ่มสวยเริ่มมาลมดีเย็นดี สาธุสาธุ
บัง
ท่านรับรู้ว่าอาจารย์จะมาสถานที่ที่นี้จะเป็นการสื่อจิตกับอาจารย์ได้ ถ้าอาจารย์มาปุ๊บอาจารย์ก็จะมีการสื่อจิต ท่านก็จะรับรู้เลยว่าอาจารย์มาถึงที่นี่แล้ว แล้วก็อาจารย์ก็ขอว่าอาจารย์ขออธิษฐานจิตว่า ขอให้ เลขธูปจุดรายวันหรือว่าจะเป็น ในเรื่องของ หวยลาววันจันทร์ก็ได้ให้ท่านเมตตา หรือแล้วแต่ลูกศิษย์ลูกหาจะไปเล่นแต่คิดว่าน่าจะมีเลข4ขึ้นมา ปรากฏให้เห็น แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเล่าเนาะ
ครับผม
ในเรื่องของรัฐบาลไทยงวดนี้
จันนั่งก็ได้อ่ะเสร็จแล้วนะ
โอเค
นั่ง
อันนั้นลูกมา
ครับอ่ะ
<laughs> ลู
จ้ะ
กมา
ครับอันนี้คือต้นโพเงินล้านนี่คู่บารมีอาจารย์ตั้งแต่พร้อมมาเกิดเลยอาจารย์นะ ต้นโพต้นนี้
ก็เดี๋ยว ก็เป็นต้นโพไออุ้มลูกไม้ให้อาจารย์หน่อยอาจารย์กลัวแม่มันจะกระชากโซ่ขาด อุ้มมาให้อาจารย์หน่อยครับ ก็อันนี้เป็นนั่นเห็นไหมมาแล้วมาแล้ว มองละเดี๋ยวลูกมันร้อน ก็เป็นลูกหมาล็อกไวเลอร์ของอาจารย์
แม่มันดุ
พันธุ์ใหญ่แม่มันตัวใหญ่
ล้านคู่บารมีพร้อมกับอาจารย์เกิดมาเลยครับตัวนี้
ก็
ต้น
ต้นโพเนาะ
ครับ
ต้นโพเงินล้านคู่บารมีอาจารย์ก็เกิดมาพร้อมกัน แล้วก็สมัยตรงนี้ก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นสระเก่าสระเก่าจะอยู่ตรงนี้ เงินตกนะ
สระเก่า
จะเป็นสระเก่า ที่อยู่ตรงนี้ก็จะมีโพนเก่าตรงนี้
แม่นมาก
อืม
แต่ก่อนอาจารย์ก็จะมีเซนส์เกี่ยวกับในเรื่องนี้ก็เคยมาขอพรขออะไรก็ได้ จากตรงนี้ไป
ไฟแรงแรง
ก็จะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งที่อาจารย์ให้ความนับถือและก็ให้ความเคารพ ในอีกที่ในที่นี้เนาะ แล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสได้มาขอพรแล้วก็มาขอขมาเพราะว่าช่วงนั้นอาจารย์ป่วย อาจารย์ป่วย ซึ่ง ไม่ได้มาขอพรท่าน ซึ่งป่วยไม่ได้มาขอพรท่าน
อืม
แล้วก็งวดนี้ เลขเฉียดไปแต้มหนึ่งเนาะ ก็ไม่เป็นไรเฉียดไปแต้มหนึ่งก็งวดหน้าก็ยังมีอีกงวดหนึ่งซึ่งเป็นหวยสัญจร อยู่ที่จังหวัดสงขลา แล้วก็อาจารย์ก็จะนั่งสมาธิให้เต็มที่แล้วก็จะมอบให้ลูกศิษย์ไป อีกครั้งหนึ่ง ก็มีลูกศิษย์คนไหนที่สงสัยอาจารย์
ครับ บางคนก็แนะนำอาจารย์บอกให้อยากให้อาจารย์ กินเจสัก15 วันนะครับโทรศัพท์มาบอกก็
กินเจ15 วันเรื่องกินเจอาจารย์ก็ พยายามกินอยู่แล้ว แต่ถ้า เกิดว่าเราไม่ได้กินเจ เราก็อาจารย์ก็รู้อยู่ว่าการกินเนื้อมันก็ไม่ได้ผิดศีลอะไรมากมายเพราะว่าเนื้อจากการที่เราไม่ได้มองเห็น
ครับ
จากการที่เราไม่ได้เห็นไม่ได้ยิน ก็กินได้ไม่เป็นไรมันก็ไม่ได้มีอะไรแต่ว่าสิ่งที่อาจารย์พยายามทำอยู่คือหนึ่งไม่เบียดเบียนสัตว์อาจารย์รักษาศีล
ครับ
รักษาศีลแปดเนาะ ก็ไม่อยากให้
หลังจากเลขออกเมื่อคืนผ่านไปอาจารย์มีความฝันมีอะไรไหมครับ
ก็หลังจากที่เลขออกไปเนาะ ก็ มันมีความฝัน ก็เหมือนกับว่าอาจารย์ได้ไปสถานที่แห่งหนึ่ง เป็นสถานที่ร่มเย็นมากตรงนั้น แล้วก็เงียบสงบเหมือนกับกลิ่นดอกไม้หอมหอมมากตรงนั้น กลิ่นดอกไม้จะหอมมาก กลิ่นดอกไม้จะหอม แล้วก็เหมือนกับว่ามีคนพาไป ดูว่ามันเป็นบ้านใครไม่รู้เป็นบ้านหมู่บ้านเล็กๆตรงนั้น ก็ไปก็เหมือนกับว่าบ้านนั้นก็อยู่กันแบบเงียบสงบ อาจารย์ก็เลยมันก็จำได้แค่นี้แต่ว่าไม่มีอะไร
ครับ
ที่เกี่ยวกับตัวเลข แต่ได้ไปสถานที่แห่งหนึ่ง วันนี้อาจารย์คิดว่า สำหรับลูกศิษย์ที่รอเรื่องเกี่ยวกับตัวเลข อาจารย์จะปล่อยให้ แต่ไม่กำหนดว่าจะปล่อยให้วันไหน แต่ถ้าอาจารย์จะปล่อยให้อาจารย์จะกระซิบบอก คือบอกว่าได้แล้วนะมาเอาหวยกับอาจารย์ คือจะให้แบบเงียบๆวันนี้จะไม่มีว่านัดปล่อยวันที่8วันที่9วันที่10ถ้าอาจารย์พร้อมมาไหนอาจารย์ก็จะโทรบอกยูทูบเบอร์หรือว่า ลูกศิษย์ที่มาหาอาจารย์ ถ้าใครที่มาหาอาจารย์อาจารย์ก็จะเขียนให้ในมือหรือว่าเขียนให้ ในหน้าผากเหมือนเดิม ก็จะเป็นการเขียนแต่การเขียนของอาจารย์นี่ก็จะเป็นการเขียนเหมือนกับว่าเราลงให้โชคให้ลาภ โชคลาภวาสนาให้แต่ลูกศิษย์ลูกหาทุกคน
คือการปล่อยดังแล้วมันจะ ไม่ออกไหมอาจารย์มัน
ใช่ใช่ก็ดังแล้วมันก็จะเหมือนกับว่าเลขมันจะหลุดเหมือนว่าเมื่อกี้นะอาจารย์ให้42ใช่ไหม
ครับ
มันหลุดไปแต้ม1 43แล้วก็งวดนี้อาจารย์ก็ว่าถ้าถึงเวลาปุ๊บก็จะเขียนให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคน จะเขียนให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนแล้วก็นัด YouTube ว่าอาจารย์ได้แล้วนะ วันที่เท่านี้เท่านี้นะ ก็ให้มารับเลขจากอาจารย์ รวมกันเลยทีเดียว
อาจจะ เป็นเลขซองอาจารย์เขียนใส่ซองไว้
อาจจะเป็นเลขเขียนใส่ซองไว้แล้วก็ถึงวันเวลาปุ๊บเปิดปุ๊บขึ้นมา
ครับ เปิดเพิ่มขึ้นมา เลขซอง
เปิดปุ๊บขึ้นมาเลขซอง
ครับ ดูพร้อมกันนะครับ
เลขที่เขียนไว้เนาะตัวนี้เป็นเลขธูปที่อาจารย์มาจุดแก้บนแล้วก็
ฝาก M100 ครับ
เลขฝา M100 เราก็เขียนฝากแนวทางรายวัน แล้วก็หวยลาวไปเนาะ ฝากเป็นแนวทางรายวัน
เป็นแนวทางเด้อ FC อ่ะ